เอา ไป
น้องสาวเอ๋ย ลาขันสิบอกเลิกพี่ ให้โทรเว้ามาทางสายเนลา ลาขันสิเอ่ยคำลาบ่ต้องมาน้อถึงอาย ลายาเข้ามาไกล หูเนี่ยเด้อหัวใจเร็ว บักคนหายมันอ่อนแอ โอ้ยเด้อให้เหลือตนอายแน่ คนที่เป็นน้อผู้พาย ที่ทนได้ บ่อนจังได้นอละนาง โอ้ยโอ้ยเด้อนาง เด้อ
เอาไปพี่น้อง เดี๋ยว
หากจะลาเจ้าอย่าพาเขามาให้เห็น ไม่จำเป็นต้องพาเขามาเว้าเหตุผล แค่โทรบอกก็พอแล้วละหัวใจคน ไม่ถามเหตุผล ว่าสองคนรักกันอย่างไร ขอเธอไว้ให้สงสารหัวใจ คนไทยหมดท่าเพียงได้ยินเขาเจ้าก็เจ็บแล้วสนใจ บอกเลิกอายเว้าง่ายๆว่าจบกันบ่ต้องสรรหาคำหมื่นพันมาเว้า ยิน หมู่เจ้า มาเว้าเรื่องเล่าให้ฟัง ว่าคิดมากจังจากสิเว้ากับอายจังใด ว่าจะพาเขา มาเว้าให้อายเข้าใจ ขอบคุณหลายๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนางขอเวลาบางผู้เสียใจภายท่าอภัยเด้อน้องลาสิใจอายบ่แข็ง บ่ได้แรงน้ำใจต่อไม่ตีแผลหัวใจหายดีจังทักทายยามบุญ ยามใจบุญ อายบ่อยากสิเห็นหน้าเขา ยานหัวใจเหงา มันสิกันน้ำตาบ่ไหว บ่เป็นอย่างดอกเพียงคิดอยากบอกอายก็ดีใจ หมดความหมายแค่นี้ก็ดีมากพอ ยามใดท้อที่เสียใจจังแวคันแม่นเขาหักแท้ก็ดีด้วยสงใจ ลาจากอายจึงเว้าทรงตามสายมีความหมายเดียวกัน ว่าพี่เป็นดอกคนแพ้
ก็จะเลย ขนาดเราไกลเนาะคือน้องไกลตัว ไกลบดวะ
บอกสามีเยอะเยอะ
เออ จะฟังไว้จะฟัง ไกลดี ย้อนเสียงเขาปล่อยไม่ว่ากันดังอยู่ ก็รู้สึกว่ามันลองอยู่ไกลบดเนาะ
ไก่
เขาฟังเป็นแผ่วๆแต่ว่าออกดีอยู่แต่ว่าไกลไปนิดนึง
แถว
ตอนนี้สิแก้อยู่เลยเนาะเพราะเสียงไม่ลงอีกหน่อย ไอ้ลองยับเข้าไปอีกหน่อยแบบ ตัวยับอีกหน่อยมัน บอกว่าขนาดเอาแบบนี่แหละเอ้ยสั้นนี่แหละเออนี่เมื่อกี้มันญี่ปุ่นเลย
ทำแล้วครับ
เออสั้นนี่มันจะเป็นแบบ
โอ้ยซ้ำเนี่ย
เออมันจะพอดีอ่ะ ลองเสียงมันสีเขา นี่ลองฟังดูดิเลย
เกินกันเนาะเกินกันลองดู
ไอ้ลองฟังเก่าเนี่ย ที่ได้เขาลองดูไกลนะมันเขาไปนิด
โอ้ รักกันได้
ทางก่อน แต่ว่าดีแล้ว
ขอเธอไว้ให้สงสาร
แต่ว่าผมใจลองไกลอยู่หน่อย
ไกล
เออ ไกลที่ไหนที่สิบ่แตกมันนี่นะ ลองหาวิธี เพราะว่านักเสียงที่เต็มบน ที่เป็นอะไรที่ห้องใช่ไหมนะ
ได้ป่ะ
ที่ห้องใช่ไหมผมอยู่ไกลนะเออครับเออมันต่างนี่เนาะความแน่นนะในการเขา
ได้ป่ะ
พยายามไปหน่อยโอเคแค่ตรงหัวใหม่
น้องสาวเอ๋ย ลาขันสิบอกเลิกพี่ ให้โทรเบามาทางสายเดลาลา ลาขันเสยคำลา บ่ต้องมา นอถึงอาย ลายาพาเข้ามาไกล หูแน่เด้อหัวใจเองบากคนพายมันอ่อนแอ โอ้ยเดนอให้เหลือตนอายแน่ คนที่เป็นนอผู้พาย สิทนได้เอ่ย บนจังได้นอละนาง โอ้ยโอ้ยเดินพนาง เดิน
เยี่ยม
ลอง
ได้นะ ไม่เลยนะไม่ได้อยู่ได้ดีเลย
หากจะลาเจ้าอย่าพาเขามาให้เห็น ไม่จำเป็นต้องพาเขามาเว้าเหตุผล แค่โทรบอกก็พอแล้วละหัวใจคน ไม่ถามเหตุผล ว่าสองคนรักกันอย่างไร ขอเธอไว้ให้สงสารหัวใจ คนภายเมื่อท่าเพียงได้ยินข่าวเจ้าก็เจ็บแล้วสนใจ บอกเลิกอายเว้าง่ายๆว่าจบกันบ่ต้องสรรหาคำเหมือนพันมาเว้า ยิน หมู่เจ้า มาเว้าเรื่องเล่าให้ฟัง ว่าคิดมากจังจากสิเว้ากับอายจังใด ว่าจะพาเขา มาเว้าให้อายเข้าใจ ขอบคุณหลายๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนางขอเวลาบางผู้เสียใจภายท่าอภัยเด้อน้องลาสีใจอายบ่แข็ง บ่ได้แรงน้ำใจต่อไม่ตีแต่หัวใจหายดีจังทักทายยามบุญ ยามใจบุญ อายบ่อยากสิเห็นหน้าเขา ลงเลยวะ โอ้ย
ดีครับดีครับ
โอ้ย
นี่แหละไอ้จงซ้ำนี่แหละ
ลงเลยวะฮะ
ฟังมันก็เนาะ
มาฟังกันฟังกัน
ที่ดีนี่ พอดีเลยพอดีเลย เอาลงก็ได้มันแห้งไปนิดนึงเอาลงก็ได้ เดี๋ยวมันลดเอง
โอ้ขอทานละ
เออ
โอ้ขอทานนี่พอดีละ
เออ
พาเขามาไกล บาคนพายมันอ่อนแร
พูดนะยอดยอด
ง โอ้ยแน่นอ ให้เหลือตนอายแน่ คนที่เป็นน้อผู้พาย
เออ เออเออ
ที่ ทนได้
เสียดายตอนเมื่อกี้จบ
จางได้น้อนาง โอ้ คือนาง เด้อพระนางเด้อนาง
พระนางบ่ได้พระนางบ่ได้
เด้อ
พระนาง
เด้อไม่เอา
ฮะ
ว่ามันเด้อพระนาง เด้อนาง
ลองผิดบ่เนี่ย
เด้อ
บ่เสียงบ่
เด้อเด้อนาง
เออ ออกเสียงผิด ออกเสียงเนี่ยมีแต่พ่อนั่นเลย
เด้อพระนาง
เอาไหมไหมคำนี่
นั่น
โอ้ย
เด้อนาง
ฟังฟังตอนโอ้ล่ำมวน เดี๋ยวเอาไม้ไปอยาก เนี่ยจังหวะดีเลยเนี่ยได้ห่าง
นะ พอดี
โทษเลย
ถ้าเขา
จำได้เนาะวางเยือนเมื่อกี้จำได้เนาะเนี่ย
พอดีพอดี
โอเค
ก็พอแล้ว แล้วหัวใจคน เหตุผล ว่าสองคนรักกันอย่างไร ขอเธอไว้ให้สงสารหัวใจคนไทยเมื่อทาเพียงได้ยินเขาเจ้าก็เจ็บแล้วสนใจ บอกเลิกอายเว้าง่ายๆว่าจบกันบ่ต้องสรรหาคำเหมือนพันมาเว้า ยิน หมู่เจ้า มาเว้าเรื่องเล่าให้ฟัง ว่าคิดมากจังจากสิเว้ากับอายจังได ว่าจะพาเขา มาเว้าให้อายเข้าใจ ขอบคุณหลายๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนางขอเวลาบางผู้เสียใจภายท่าอภัยเด้อน้องลาสิใจอายบ่แข็ง บ่ได้แรงน้ำใจต่อไม่ตีแผลหัวใจหายดีจังทักทายยามบน ยามใจบน อายบ่อยากสิเห็นหน้าเขา ยานหัวใจเหงา มันสิ
ต่อได้อยู่เลย
ได้อยู่
ต่อได้บ่
ได้
ต่อแล้วเนาะ
มาไปมัน
ต่อมันเก่าเลย ไอ้ตามมาเลยเด้อโอเค
อ้ายบ่อยากสิเห็นหน้าเขา ย่านหัวใจเหงา มันสิกันน้ำตาบ่ไหว บ่เป็นอย่างดอกเพียงคิดอยากบอกอายก็ดีใจ โอ้หมดความหมายแค่นี้ก็ดีมากพอยามได้ทอดที่เสียใจจังแวคันแม่นเขาหักแท้ก็ดีด้วยสงใจ ลาจากอายจึงเบาทรงตามสายมีความหมายเดียวกัน ว่าพี่เป็นนอคนแท้เออ
เออ อันนี้เทคนิคดี เนาะอันนี้
ครับ
เชื่อมนี่ปุ๊บเลยก็ เทคนิครอบนี่ก็ได้ พูดนะ
น้ำตาบ่ไหว
โอ้ยเสียง
บ่เป็นอย่างดอกเพียงคิดอยากบอกอายก็ดีใจ โอ้หมดความหมาย
เศร้าพี่จะมันสิหยุดเศร้าก็ได้
นะ
ที่คือให้สิหยุดนั่นได้ดนตรีก็ได้
บ่
จะได้จังได มันลูกยกว่าจังไดแค่มันสิหยุด นั่น
เอาอันกันนะอัน
เกินไหนบ่ อีกรอบหนึงบ่ที่จะเพลงสา
บ่เอาพ่อเอา กันเนี่ยกันเส้นไอ้มาส่งทางกันนะ
อ๋อโอเค
เอาจักหน่อยจักหน่อย ลองเช็คเพิ่มไปดีกว่า
อันนี้ จะมาแก้ไหมเนาะยังมาแก้ที่หลัง
ครับ
ลองพนัง
ให้เฮาหยุดพักไว้ซ้ำนี้ โชคดี
เอา คนละเพลงดีกว่า อันนี้ในไฟล์เดียวกันนะ เดี๋ยวแยกเพลงดีกว่า จะได้ สนุก ไหน อ่านมา
ไปมาส่งทาง
มันเรียกไว้ร่วมกันนะ แยกคนละเพลงดีกว่าไปมาสู่ทาง
ไปมาส่งทาง
โอเค นี่ ไป เนี่ย
ลองฟังครับ เส้นทางเพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้ซ้ำนี้ โชคดีเด้อล่ะ เมื่อเจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้ายเข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป ฟังกันปะฟัง
แม่นอยู่ไว้
มันแม่นเลย
ขึ้นซากแล้วก็
เนาะ
มันแจ้งแล้วก็ร้องเลย ซึ่งร้องเลย
บ่สายจังหน่อย
เพราะมัน
ผ่านเส้นทาง โอ
ตรงนี้ผมว่า
้ ไม่
ไม่เนาะ ซึ่งเนี่ยก็ร้องเลย
ลองเกินมากัน มันสิ
มันลอยปวดเนาะมันก็เลยแต่ตัว จับเอา
เส้นทาง
ตกก่อนอ่ะ
ฮะ
ตกก่อน ผมว่ามันจะตก
โอ้
ถึงเส้นทางมาก่อนฟังเขาได้แต่เดี๋ยวเขาฟัง ต้นฉบับ มันตกก่อนนี่ตึงเส้นทางหรือเปล่าเราบ่ได้ใจเลย ฟังกัน มันน่าจะดนตรีตกก่อน
โอ้
ตึงเส้นทางตึงเส้นทาง
ถึง
ตึงเส้นทางมันเป็นสิ่ง ที่เรียกอะไร ค่ายมา มาฟังเป็นแบบ
ไปมาส่งทางไปรู้ดีแล้ว
เอา สดเอา แผ่ เอาแผ่
มาส่งทาง
ที่มอง ดี
ของแท้
เป็นแบบ ตกเป็นร่อง
เป็นดีเครื่องมวนจังสินี่เป็นของแท้
จูดแล้ว มันหมดแล้วกัน
ทา
อ๋อขึ้นก่อน
เพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้ส่ำนี้
ถูกต้องเลย
โชคดีเด้อล่ะ เจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้ายเข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป เพราะว่ามันไปบ่ได้สุดท้ายก็ต้องจบ
เออ
ที่ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อน
เข้าใจแล้ว สวนมาเลยไอ้ เนาะ
นะ
สวนขึ้นมาเลย โอเคสวนมาเลย
มาพบ
ตัวของมันดี
เมื่อเจ้า
ทางเดียวกับก่อนเลย รับเลยอ่ะจบ นะ เส้นทางเราโอเคผมจะซี่
เพิ่นให้เฮาหยุดฮัก
ผมจะบอกแค่ว่าเนี่ยผมซิกซอกซิกไอ้เนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
เส้นทาง
ไปแล้ว
น่ารักดี นี่แหละที่หนูหา
เอามาดองให้หนัง
ห่วย
พ่อหนูที่หาแห้งๆใส่มันเลี้ยง ชีเมจะได้
บอกเขาไปปล่อยแล้ว
ห่วย
ปล่อยลงแล้วเลยเดี๋ยวแค่มาใส่
หนูเอามาเลี้ยงชีเมจะได้
เอาเลี้ยงทำไม เลี้ยงทำไม
เรียกตนเขา เราไม่ต้องเรียกนะ
โอ้
มันน่ารักดีชีเมจะได้
บอกว่า
ว่าหนัก
มันน่ารักแต่มันสิตาย
มันจะตายดู
แต่ต้นเขา ไปเอาดีแมวกิน แมวเคลียร์อยู่
หนูนึกว่าได้สองตัวแล้ว ที่ไหนได้ผัวไปปล่อย
One, two, three
เส้นทางเพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้ส่ำนี้ โชคดีเด้อล่ะ เมื่อเจ้าตัดสิน ใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้ายเข้ามาแล้วมันต้องผ่านไปเพราะว่า
จังหวะมันยากเนาะ
มันยากฟังกัน
ดูนับในใจนะหมาย
ฟังกัน
ที่ดี จังหวะที่มันเป็น
ฟัง
แล้ว แต่ว่ายังไม่มั่นใจสิ มันจะไว้พอดีแหละตก ไม่ มันตกตรงนี้ได้จ้ะ มันเห็นคอยตายไปแล้ว
เสียงมันก็คือของแท้นะเนาะ
โอ้ย ไม่ได้ยินเนาะเดี๋ยว
ไม่ได้ยิน
ผมเพิ่มขึ้นก่อนไม่ได้ยิน เห็นตายมันเบา ว่างงกันอยู่เลย
เป็นทาง เป็นทาง
เออ เป็นบ่นี่วันนี้อยู่ เอาขึ้นมาอีก
คือมันยากเนาะต้องเกิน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 
ใช่โอเค
เอาสักนี่พ่อสักก่อน
จังหวะ
พ่อก่อนพ่อก่อน
ฮะ
พ่อก่อน
บ่เข้ากันบ่
พ่อกัน
แก้มองในแนว
นะ
มองหัวเลยไหม
นะ
มองเพลงเร็วนะ
เร็ว
เอานั่งให้เซลข้ามผสมออกแล้วเนาะ
โอ้แก่ไหมเนาะ
ข้ามนั่งไหมข้ามเดียว
โอ้ เอา
เดี๋ยว
ไม่แก่ไหม
ย่านเดี๋ยวจะไปขายของทำไง ไม่ต้องนิดเดียว
เอาแก่ไหม
กิน
โอ้ย มันต้องผ่าน โอ้โอ้แก่ไหม
เจ้าพนังเนี่ย
เอาขึ้นไหม
เจ้านางเนาะ เอาเกินเด้อเอาเกินมันซื้อได้เอาถ้าเกินเนี่ยผมเด้อ
เกินมาเอา
เกินอีกรอบ หรือพนาง เดินนางไม่เฉยใช่ไหม
โอ้ห้องเพลง
เอาเชี่ยนะ ไม่ต้องข้ามหมดเลยเนี่ย ส่งมารับจบไปเลยไปจบ
น้องสาวเอ๋ย ลาขันสิบอกเลิกพี่ ให้โทรเอามาทางสายเดลาลา ลาขันสิเอ่ยคำลา ว่าต้องมาโนถึงอาย อย่าพาเข้ามาไกล ผู้เด้อหัวใจ บากพ้นพายมันอ่อนแอ โอ้ยเดนอให้เหลือตนอายแน่ คนที่เป็นนอผู้พาย สิทนได้เอ่ย บ่อนจังได้นอละนาง โอ้ยโอ้ยเด้อนาง เด้อ
เนี่ยจะกรอบวะไม่ไปแล้ว
นะ เอาฟังกันฟังก่อนฟังก่อน
ฟังกันก็ได้
ฟัง
แต่อยู่นะ นี่แหละ โอ้โห ลองดีขนาดนั้นคำลาเนี่ยนะ <laughs> แจ๋วเลย เครื่องเสียงนะ
คำลา
มีแหบนิดๆ โอเค ได้เลย โอ้โหไม่เพี้ยนเลย <laughs> ยาวต่อป่ะเนี่ย
จวด เอา
ฮะ ยาวไปยังรอบป่ะเนี่ย
เดี๋ยว
ได้ป่ะ ที่เราจบเลยเนาะ นี่แล้วตอนนี้เลย
เอาพอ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 ก่อนพอก่อน
ฮะจะไปเลยป่ะ
พอก่อนพอก่อน
โอเค
ครับ
ไปทำงานทำงาน <laughs> เดี๋ยวตัดต่อให้หน่อยสินะ
ครับ
โอเคได้แล้วได้แล้วโอ้เจ๋วเลยเจ้า เดี๋ยวก็ปวดเจ้านะ
นะ
มันล่ำเป็น
นะ
หรือล่ำเป็น
เดี๋ยวว่างๆว่างๆเดี๋ยวเพลงล่ำอะไรก่อน
สอนเลยมาล่ำเลยโอ้ย รับพรสักคือกันไป ปวดแล้ว นี่แหละเขาเรียกพรสวรรค์ ไม่ต้องลายเทคได้เลย เมื่อเฉียบ นาคันสิบอกเลิกพี่ ไปตายขอดอเลยหมอลำ โอเคครับเต็มหรือยัง กล้องเรา